ตลาดซื้อขายนักเตะก็ได้ปิดตัวลงไปเป็นที่เรียบร้อย แต่ละทีมใช้เงินกันแบบบ้าคลั่งมากๆ แต่ก็ไม่มีทีมไหนที่สามารถเขย่า ห้า นักเตะที่มีมูลค่าแพงที่สุดในตลาด วันนี้รายการ The Ranking โดยผมเบลเล่งของเป้าจะพาไปดูห้าอันดับนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดจะมีใครบ้างไปเริ่มกันเลย ไปเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า เจาฟิลิป นี่คือ wonderkid แห่งวงการฟุตบอลโปรตุเกส เราก็จะไม่ค่อยเห็นแอตเลติโกมาดริดเนี่ยใช้เงินแบบบ้าคลั่งขนาดนี้ ด้วยการไปสอยเจาฟิลิปมาจากเบนฟิก้า ในฤดูกาลแรกของเขาเนี่ยก็ซัดไป เก้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์ในปีที่ หนึ่ง ส่วนปีที่สองเนี่ยก็ทำไป สิบ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ซึ่งผลงานมันสวนทางกับค่าตัวของเขามากๆ ก็ทำให้ช่วงหลังๆเนี่ยมีปัญหาไม่ลงรอยกับดิเอโก้ซิโมเน่ก็ถูกปล่อยยืมไปในหลายๆทีมอย่างเช่นบาร์เซโลนาในสัญญายืมตัวก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างมีปัญหาอย่างรุนแรงสุดท้ายเขาก็ย้ายไปอยู่กับเชลซีแล้วก็ล่าสุดไปอยู่กับอัลนาเซอร์กับคริสเตียโนโรนัลโดก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ดังตั้งแต่เด็กแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่แฟนบอลคาดหวังส่วนอันดับที่ สี่ เจ้าของสถิติก็เป็นของอุสมันเดมเบเล่ก็ย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปสู่รั้วบาร์เซโลนาในปี สองพันสิบเจ็ด หลังจากที่บาร์เซโลนาเสียเนย์ม่าร์ให้กับเปเชไปโดยดาวเตะพรสวรรค์สูงเนี่ยก็แฟนๆบาร์เซโลนาก็ค่อนข้างจะสงสัยอยู่พอสมควรเพราะว่าสถิติในฤดูกาลเดียวกับดอร์ทมุนด์ทำไป สิบ ประตูกับ ยี่สิบ แอสซิสต์จะสามารถแทนเนย์ม่าร์ที่เสียไปได้ไหมหลังจากที่ย้ายมาในถิ่นคัมป์นูเนี่ยส่วนใหญ่เดมเบเล่ก็มักจะเจ็บและผลงานเนี่ยก็ไม่ได้คุ้มกับค่าตัวที่บาร์เซโลนาเสียไปพอมาในยุคของชาบี้เอเนเดสเนี่ยเหมือนเขาจะกลับมาเล่นดีอีกครั้งสุดท้ายเขาก็อยู่กับบาร์เซโลนาได้ หก ฤดูกาลและในปีสุดท้ายเนี่ยในปีที่เขากำลังเล่นดีกับบาร์เซโลนาเปเชก็ติดต่อมาและเขาก็จากบาร์เซโลนาไปอย่างที่แฟนบอลเนี่ยเจ็บแค้นมากๆเพราะว่าเสียค่าตัวไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านยูโรแต่ขายได้เพียง ห้าสิบ ล้านยูโรให้กับปารีสส่วนอันดับที่ สาม ก็เป็นของเฟลิเป้คูตินโญ่พ่อมดน้อยของลิเวอร์พูลก็เกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด ค่าตัวทะลุ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านยูโรก็ถือว่าเป็นช่วงที่คูตินโญ่เนี่ยเล่นดีกับลิเวอร์พูลมากๆทำให้บาร์เซโลนาเนี่ยถึงกับอดใจไม่ไหวทุบกระปุกตัวเองอีกครั้งและสร้างสถิติในการสอยเฟลิเป้คูตินโญ่หลังจากย้ายมาร่วมถิ่นคัมป์นูเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าคูตินโญ่ไม่เคยมีฟอร์มดีๆเหมือนตอนอยู่กับลิเวอร์พูลเลยถือว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลคูตินโญ่เนี่ยเป็นนักเตะที่แฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยรักหมดใจแต่ช่วงการเล่นของเขาเนี่ยใน peak เนี่ยมันช่วงสั้นเหลือเกินก็ถือว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวและก็น่าเสียดายที่สุดสำหรับบาร์เซโลนาอันดับที่ สอง ก็ต้องยกให้กับนินจาเต่าคิริยานเอ็มบัปเป้เจ้าของสถิติ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโร ก็ย้ายจากโมนาโกไปสู่รั้วปารีส เอ็มบัปเป้ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากโมนาโกหลังจากเขาเนี่ยโชว์ฟอร์มได้แบบสุดยอดพาโมนาโกเป็นแชมป์ลีกเอิงแถมยังทะลุเข้าสู่รอบรองชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นศูนย์หน้าที่ต้องบอกเลยว่าตีนจรวดมากๆเร็วครบเครื่องแล้วก็เลี้ยงบอลดีจบสกอร์คมถูกมองว่าจะเป็นอนาคตของทีมชาติฝรั่งเศสหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาสู่เปเชก็สถาปนาตัวเองเป็นเบอร์หนึ่งในทีมสโมสรแล้วก็ทีมชาติคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบแปด แล้วก็รองแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบสอง และเป็นดาวซัลโวของเปเชก็ถือว่าดีลเนี้ยไม่น่าเกลียดนะสำหรับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านยูโรของคิริอัน เอ็มบัปเป้ถือว่าเป็นดีลที่ดีอีกหนึ่งดีลในอันดับที่สอง มาถึงอันดับที่หนึ่งโอ้โหต้องบอกเลยว่าเป็นค่าตัวที่ทุกวันนี้ยังไม่มีใครสามารถล้มได้นั่นคือเนย์ม่าร์ย้ายจากบาร์เซโลนาไปสู่เปเชในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรหลังจากที่เนย์มาร์เข้าสู่รั้วปาร์คเดอแปงสโมสรปารีสก็คาดหวังว่าพวกเขาลงทุนไปขนาดนี้น่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสุดท้ายเนย์มาร์ก็พาทีมไปถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วก็อกหักให้กับบาเยิร์นมิวนิกผลงานในการเล่นของเนย์ม่าร์กับเปเชก็ถือว่าไม่ได้น่าเกลียดสักเท่าไหร่ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นัดทำไป หนึ่งร้อยสิบแปด ประตูกับอีก เจ็ดสิบเจ็ด แอสซิสต์คว้าแชมป์ลีกเอิงไป ห้า สมัยเฟรนช์ลีกคัพอีก สาม สมัยก็ถือว่าเนย์มาร์เนี่ยทุกคนอาจว่าจะมองว่าล้มเหลวด้วยอาการบาดเจ็บก็ทำให้เขาเนี่ยไม่ไปถึงฟอร์มที่สุดยอดก็ถือว่าเป็นดีลที่ค่อนข้างจะไม่คุ้มค่ากับค่าตัว สองร้อยยี่สิบสอง ล้านยูโรก็ติดตามดูนะสำหรับเนย์ม่าร์ปัจจุบันเนี่ยอายุแค่ สามสิบสาม ปีก็อยากให้เขาเนี่ยกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งหนึ่งและนี่ก็คือ ห้า นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรกับ ห้า นักเตะที่มีมูลค่าแพงที่สุดดีลไหนคุ้มดีลไหนไม่คุ้มก็ลองคอมเมนต์ไว้กันส่วนผมก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ